ครับ บรรยากาศ แม่น้ำแควใหญ่ นครสวรรค์ ตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้นะครับ สมัยก่อนจะเป็นเรือล่อง เวลาจะเข้ากรุงเทพ ต้องขึ้นเรือ ล่องจากแม่น้ำแคว ผ่านจังหวัดต่างๆสิงห์บุรี อ่างทองอยุธยา เข้าสู่กรุงเทพ ด้านทิศตะวันออกตรงนั้นจะเป็นสะพานเดชา สะพานเก่าแก่ หลายสมัยผ่านมาแล้วนะครับ นี่คือ แม่น้ำแควใหญ่นครสวรรค์ ของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ถ่ายเอาบรรยากาศ ตอนเช้ามาให้ดู ก็จะประมาณนี้นะครับ